สวัสดีค่ะ วันนี้นำเอาดอกไม้ที่มีลักษณะแปลกฟอร์มไปนะคะ มีสีเหลืองเป็นจุดเด่น และก็มีคุณสมบัติเป็นสมุนไพรนะคะ นำมาเป็นไม้ประดับก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งด้วยค่ะ ซองแมวนะคะ มีชื่ออื่นก็คือหางเสือ ค้ำคูน เกล็ดมังกร ซองแมวใหญ่ ซองแมวน้ำ ซ้อแมว จิงจาย จิ้งจาย ยองขนุน หนุน จิงจ้อ ยวงขนุน ปะงางอ เล็บแมว ส้มแมว หางกระรอกแดง คางแมว หลายชื่อมากๆเลยนะคะ เรียกแปลกกันไปค่ะ ซองแมวมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ในประเทศไทยพบเติบโตในป่าเบญจพรรณทั่วไปค่ะ จัดเป็นไม้เลื้อยยืนต้นที่มีลำเถาเลื้อยแผ่แล้วก็ไปพาดพิงกับไม้อื่นได้ระยะไกลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นสูงก็จะสูงได้ประมาณ 5-9 เมตรเลยค่ะ ใบเดี่ยวออกตรงกันข้าม ลักษณะเป็นรูปไข่กว้าง 1.5-2.5 เซน ยาว 4-5 เซน ปลายใบมน แผ่นใบสีเขียวสด พื้นผิวใบเรียบ ดอกมีสีเหลืองออกเป็นช่อตามข้างกิ่งเป็นช่อกระจุก ออกจากซอกใบประดับซึ่งจะเรียงซ้อนกัน แล้วก็ดอกห้อยกลับหัวลงนะคะ ใบประดับจะมีสีเขียวอมเหลือง สีแดงประอยู่เป็นจุด กลีบรองดอกก็จะเชื่อมกัน ปลายแยกเป็นสี่แฉก โคนกลีบดอกเชื่อมกันเป็นรูปกรวย แยกกันที่ปลายของหลอดดอก ส่วนบนก็จะโป่งคล้ายระฆังปลายโค้ง แล้วก็แยกออกเป็นสี่แฉก แฉกบนจะยาวที่สุด มีเกสรผู้อยู่4อันอยู่ภายในหลอดดอก ส่วนของผลจะรูปกลมนะคะ ขนาดประมาณ 1-3 เซน สุกก็จะสีเหลืองส้มผิวมัน ซองแมวจะออกดอกในเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม หลังจากนั้นก็จะติดผลตั้งแต่พฤษภาถึงกรกฎาคมนะคะ สรรพคุณสมุนไพรนะคะ ใบจะมีรสขม แก้บวม ขับพยาธิ แก้ปวดฟัน แก้เหงือกอักเสบ บวม หรือว่าใช้ตำพอกแก้ผมร่วง แก้ปวดศีรษะ รักษาบาดแผลได้ค่ะ ส่วนของผล ลูกก็จะรสเปรี้ยวขมร้อน ใช้แก้โรคท้องมาร แก้ปวดข้อ กล้ามเนื้อ แก้ไอ แก้วัณโรค ทาแผลน้ำกัดเท้าได้ ส่วนรากจะมีรสขมเย็น แก้วัณโรค แก้ร้อนในกระหายน้ำ ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ แก้พิษฝีภายใน ขับพยาธิ แก้ตานขโมย แก้กระษัย ใบและลูกสดก็รสเปรี้ยวขม นำมาคั้น เอาน้ำหยอดหูแก้ปวดหูค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับซองแมวเพิ่มเติมก็แบ่งปันกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ